คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดังวันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นพระกรุพระเก่าพระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่องและทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย
ครับเดี๋ยวแนะนำนี่คุณชาวลิต
สวัสดีครับ
ครับเป็นลูกอาจารย์กำไลที่ดูแลเรื่องของมหาสังเดี๋ยวนี้ถามว่าอย่างเงี้ยอ่า
ครับ
เป็นอะไร
อันนี้เป็นเงินครับฝังพลอยแท้ชุบทองครับ
ชุบทองแล้วก็
เป็นจี้อันนี้สร้อยไหมทองครับ
ไหมทองนะครับราคาที่เปิดให้บูชาอยู่
ราคาเนี่ยจี้อยู่สามพันหกครับสร้อยอยู่พันหนึ่งครับ
อะไร เออพันหนึ่งก็หมดสี่สี่สี่พันหก
สี่ สี่พันหกครับ
สี่พันหกนะฮะและอันนี้ฮะ
อันเนี้ยเป็นพิเศษครับจะจะสำหรับคนที่อยากได้ใหญ่ครับ
อ๋อห้อยคอ
ก็คือห้อยแล้วใหญ่มากครับ
อืมอันนี้ราคา
อันนี้อยู่เจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพันห้ารวมทั้งผ่านด้วยนะ
เอ่อพานอยู่หกร้อยห้าสิบครับ
อ๋อก็ประมาณแปดพันบาท
ใช่ครับ
ครับไม่แพงนะฮะอันนี้เอาไปห้อยได้แล้วไปทำพิธีได้อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้จะเป็นชุดใหม่ใช่ไหม
อันนี้เป็นชุดใหม่ยังไม่ได้เปิดตัวนะครับอันนี้จะไป พุทธาภิเษกกันนะครับ
ครับ พุทธภิเษกเนี่ยยังสังต่างๆเนี่ยของที่บ้านเนี่ยพุทธภิเษกมาหลายวาระ
ครับ
ผมก็เห็นว่าพุทธภิเษกมาหลายวาระแล้วก็มีที่ไปเปิดนิทรรศการที่ไหนวัดบัวฝัน
ครับ มีวัดบัวขวัญวัดบางแพรกเราเปิดไปเรื่อยๆให้คนรู้ครับ
อืม ครับเดี๋ยวก็ประชาสัมพันธ์อีกนิดหนึ่งนะครับวันที่เท่าไหร่นะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครับ
ก็จะไปจัดเทศกาลมหาสังที่วัดพระธาตุพนมวรวิหารอำเภอธาตุพนม
ครับ
จังหวัดนครพนม
เดือนธันวานะครับ
ก็ เดือนธันวาก็ติดตามเนี่ยนะครับก็ได้รับความเมตตาจากพระเทพวรมุนีท่านเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมแล้วก็ท่านพระครูพนมปีชากรก็คือท่านพระครูไก่เปิดที่หอ
ครับ จดหมายเหตุครับ
หอจดหมายเหตุนะท่านจำไว้เลยนะครับวันที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบที่วัดพระธาตุพนมมหาวรวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมก็ท่านไปดูนิทรรศการได้เลยนะที่หอจดหมายเหตุนะครับอาจารย์ตรงอาจารย์โจ้ก็จะไปดูแลทั้งหมด
ครับผม
นะ ก็ได้รับความเมตตาจากพระเทพวรมุนีท่านเจ้าวาดวัดพระธาตุพนม
ครับ
นะแล้วก็พระครูพนมปิชากร
ครับ
ท่านพระครูไก่ซึ่งเป็นเลขา
ครับ
นะติดตามได้เลยเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ข้างหน้านะฮะครับแล้วก็ท่านก็สามารถโทรศัพท์สอบถามเรื่องราวต่างๆท่านจะบูชานี่ถือว่าเป็นมหามงคลสุดๆคำว่าสังห้อยแล้วยังผมยังห้อยเลยนะห้อยแล้วก็โชคดี
ครับผม ครับ
ถูกหวยหกแปด
รวยครับ อืม
ออมสินซื้อไว้ไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ซื้อไว้หกเจ็ดพันบาทนะหกแปดก็ถูกออมสินก็มีเหตุโดนบันดาลไปซื้อลอตเตอรี่ไทย ลอตเตอรี่เยอะแยะหลายร้อยคู่เลยไม่ออกหกแปดแล้ววันนั้นนึกยังไงไม่รู้โทรไปทีเพื่อนถามว่ามึงไม่ซื้อไอ้หวยออมสินหวย หวยลาวผมบอกว่าไม่รู้จักเออซื้อออมสินไปห้าหกพันบาทก็ได้มาไม่ไม่เท่าไหร่นะ ครับนี่คือเรื่องของมหาสังห้อยแล้วมีโชค มีโชคมีลาภนะติดต่อสอบถามไปเลยนะครับก็เดี๋ยว
ครับ
เราจะมีเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับมหาสังนะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่นะครับ
คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดัง วันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นพระกรุ พระเก่า พระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่อง และทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย